สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสวัสดีเดือนธันวาคมนะคะของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมผู้ที่เกิด ราศีกุมนะ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ และชาวราศีมิถุนนะคะ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลนะคะผู้ที่เกิด 23 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับ FC ใหม่เนาะแล้วก็ขอบคุณ FC เก่าที่ติดตามมานะคะตอนนี้ 20,000 Subscriber แล้วนะคะ แล้วก็สวัสดีคนไทยนะคะ เพื่อนๆคนไทยนะคะ ที่น่ารักอยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ แล้วก็นะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ FC สปป.ลาวนะคะ ขอบคุณสำหรับนะคะ การกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ พูดคอมเมนต์พูดคุยเนาะเป็นกำลังใจให้หมอแจนแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่นะคะ เข้ามาขอเลขมงคลนะคะ การจัดเลขมงคลใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ถ้าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดก็ใช้ชื่อกับนามสกุลได้นะคะ ราคานะคะหมอเขียนรายละเอียดไว้ใต้ description หรือกด ตรงใต้คอมเมนต์นะคะที่ปักหมุดไว้นะก็จะมีรายละเอียดเนาะ ID Line หรือกดที่ลิงก์ก็ได้นะคะ นะท่านใดสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอจะดูดวงส่วนตัวเวลา 10 โมงเช้านะคะถึง 2 ทุ่มไม่เกิน 3 ทุ่มนะคะ โอนเงินจองคิวนะคะก่อนนะคะที่รักเนาะถ้าเกิดเป็นแบบพูดคุยนะคะ 30 นาทีนะคะ599 บาทเนาะนะคุณจะได้ทราบอะไรบ้าง คุณจะได้ทราบภาพรวมของคุณเลยนะคะว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรบ้าง สถานการณ์คนเข้ามานะคะหรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณคนนั้นมีครอบครัวหรือยังจริงใจไหมนิสัยอุปนิสัยใจคอนะคะเป็นไปได้ไหมแนวโน้มอะไรประมาณนี้เนาะรู้ใจเขารู้ใจเราเนาะนะคะ แล้วก็นะคะที่สำคัญ เราก็จะได้ดูด้วยเนาะว่าเขาอะถ้าเกิดเราติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติที่เป็นคนแบบโลกออนไลน์นะคะ เราจะได้รู้ด้วยว่าเขาคนนั้นเป็นสแกมเมอร์ไหมเพราะช่วงนี้ก็สแกมเมอร์ระบาดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบพิมพ์คำถามเนาะนะคะ หมอจะไม่ตอบเรื่องเนื้อคู่นะคะ เมื่อไรนานแค่ไหนนะคะ เป็นแบบคำถามหมอจะไม่ตอบนะ5คำถามหมอพิมพ์ตอบทางไลน์เท่านั้นนะคะ โอนเงิน 299 บาทเสร็จแล้วคุณนะคะ กรอกคำถามนะคะก็คือ 1 ใส่ข้อ 1 นะพิมพ์คำถามให้ชัดเจนนะคะเช่นอะไรอย่างไรนะคะรักหนูไหมเขารู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่บอกว่าข้อ 1 นะคะ ใส่ไป 3 คำถามมันไม่ใช่นะคะ 1 ข้อคือ 1 คำถาม 5 คำถาม 299 บาทนะคะ เมื่อคำถามชัดเจนเรียบร้อยแล้ว ไม่เกิน 1-2-3 ชั่วโมงนะคะ หมอจะตอบให้เนาะเอาแบบว่าตอนที่หมอว่างนะคะ แล้วก็คนที่เป็นแบบพิมพ์คำถามนะ 299 เนี่ยก็คือไม่ต้องมาถามว่า หมอคะมีคิวว่างไหม ถ้าคุณไม่ได้จองคิวที่จะคุยกับหมอไม่ต้องถามคิวนะคะ299นะคะลูกนะพูดทุกคลิปเกือบทุกคลิปอะนะคะเนาะแล้วก็โอนเงินแล้วก็พิมพ์คำถามเอาแบบเวลาหมอส่งอะไรไปคุณก็อ่านรายละเอียดก่อนนะคะอ่านให้ชัดเจนเลยว่าหมอเขาพิมพ์ว่าอะไรบ้างแบบไหนเขาไม่ตอบนะคะเนาะให้เข้าใจตรงกันนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุลมนะคะเดือนนี้นะคะเป็นเดือนธันวาคมเนาะหมอจะเปิดเพิ่มให้คือการงานและการเงินนะเดี๋ยวหมอจะเปิดการงานการเงินให้ด้วยเลยแล้วก็เราจะมาเช็คความรักความสัมพันธ์กันนะคะเพราะว่าเนาะ เป็นสิ้นปีและเราก็จะได้มารู้เลยว่าโอเคงานที่ทำอยู่เนี่ยมันดีไหมนะคะจะไปต่อหรือพอแค่นี้บางคนก็รอแค่โบนัสอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรไพ่ก็จะ guideline นะคะเนาะนะคะในท้ายที่สุดนะการดูดวงเนี่ยนะคะก็คือเป็นการที่เรามี guideline หรือแผนที่นะคะเนาะ แต่ถ้าเกิดจะให้แม่นยำที่สุดก็คือดูดวงแบบ personal คือแบบส่วนตัวนะที่รัก นะคะเป็นแบบพูดคุยนะคะจะดีกว่าเนาะ เอาละค่ะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ <coughs> มาค่ะ การงานนะหมอขอ5ใบ โอ้มีการเฉลิมฉลองคุณอาจจะได้โบนัสก้อนโตเอาละมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณตัดสินใจ คุณบอกว่านะคะคุณอาจจะเจอ partner หุ้นส่วนที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ1 2 3นะคะอาจจะได้โบนัสมีการเฉลิมฉลองสิ้นปีงานคุณดีได้เงินเอาละนะคะตอนนี้มีบางสิ่งบางอย่างคุณจะตัดสินใจนะคะไปทำงาน1 2อะไรเงี้ยหรือว่านะคะ มีผู้ใหญ่เนาะ ชาวธาตุลมมีผู้ใหญ่ที่เขาเรียกอะไรให้การสนับสนุนนะคะบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็นะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะจะมีผู้ใหญ่ที่มาแบบเสน่หาเรา มาเสน่หาเราช่วยเหลือเรื่องการงานการเงินอย่างเงี้ยนะคะให้ประสบความสำเร็จอาจจะมีการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะมีการติดต่อสื่อสาร บางคนนะคะอยากจะนะคะลงเขาเรียกอะไรอะ ลงทุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะเป็นพลังงานที่ดีเนาะนะคะเป็นภาพรวมเนาะการงานเนาะ เอาละนะคะ ทีนี้เราจะมาดูการเงินนะของชาวธาตุลม การเงินนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะเดือนธันวาคมนะ การเงินนะ การเงินนะคะก็คือบางสิ่งบางอย่างที่คุณหวังไว้นะ สมมติคุณหวัง10คุณอาจจะได้แค่2นะคะ ระวังนะคะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ การเงินเนาะ คือเหมือนว่าเวลาคุณมีเงินอ่ะจะมีคนที่เข้ามาเขาเรียกอะไรอ่ะมาหาผลประโยชน์กับคุณอ่ะ เนาะนะคะคนที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ อายุน้อยกว่าเราแล้วกันเนาะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างแหละคนที่เป็นอายุน้อยกว่าในปกครองในอะไรก็แล้วแต่เนาะที่จะต้องมาแบบทำให้เรามีเงินแล้วพอเราได้เงินมาแล้วหมดไปเนาะพอเราไม่ให้เขาก็จะพูดบางสิ่งบางอย่างนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะก็คือเอาง่ายๆแหละชาวธาตุลมตอนนี้เนาะช่วงเดือนธันวาคมถ้าเกิดว่ามีเงินเยอะหรือว่าอะไรก็รวยแบบ เงียบๆรวยแบบลับๆแล้วกันเนาะรวยแบบไม่ต้องชงฉางอะไรแบบนี้แล้วกันเนาะหมอขอเตือนประมาณนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์นะ เดือนธันวาคมนะคะความรักความสัมพันธ์เนาะนะคะความสัมพันธ์เป็นแบบไหนคะชาวธาตุลมจ๊ะ ตัวนี้เป็นการดูดวงอ่านพลังงานแบบโดยรวมนะคะอาจจะไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใดหรือก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะหมอใช้วันเดือนนะคะวันที่นะคะตามแบบนะคะ ทางแบบตะวันตกนะคะทางแบบตะวันตกนะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ยึดถือตามแบบราศีลัคนาเป็นแบบไทยสามารถดูควบคู่กันได้ราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะธาตุลมดูได้เนาะหรือว่าชาวส่องอะไรที่มาส่องชาวธาตุลมก็ดูได้นะคะ โอเคชาวธาตุลมความสัมพันธ์คุณเป็นแบบไหน มีคนทำอะไรลับหลังคะ มีคนทำอะไรลับหลังคุณ หรือว่าชาวธาตุลมมีคนแฟนเก่าทักกลับมาแน่เลยชาวธาตุลมจ๋าชาวธาตุลมนี่เห็นไหมแฟนเก่าได้แอบติดต่อกลับมาคุณมีแฟนอยู่แล้วอ่ะชาวธาตุลมแฟนเก่าคุณติดต่อมาหรือคุณนะอาจจะแอบ ไปติดต่อแฟนเก่าอย่างนั้นหรือเปล่าชาวธาตุลมคะ ตอนนี้ คุณนะทำอะไรลับหลังคนของคุณแน่นอนเลยดูสิเนี่ยเห็นไหม คนที่คุณแบบมีอีโก้ใส่เขาคนที่คุณคิดว่าคุณจะตัดใจจากเขาแล้วแต่คุณน่ะไปทักเขาเหรอไปทักแฟนเก่าเหรอนั่นน่ะเห็นไหมน่ะแฟนเก่าความรักครั้งเก่าคนรักเก่าในอดีตประถมสมัยนานและอะสมัยเรียนสมัยในอดีตอะตอนไหนก็ได้อะทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งอะไรก็แล้วแต่เนาะคุณแบบคุณคิดถึงเขาอะคุณมีบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มหน่อยทำไมคุณต้องไปทักแฟนเก่าล่ะ โอ้ย ชาวธาตุลมฝันถึงแฟนเก่าเหรอคุณฝันถึงเขาเหรอคุณก็เลยทักไปว่าเป็นยังไงสบายดีไหมแฟนเก่าประมาณนี้แบบทักไปเหมือนว่าเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะนะคะแต่คุณแบบ อาจจะแบบว่าไม่ได้ทักไปธรรมดาก็ได้เพราะว่ามีหนึ่งถ้วยเล็กๆไปให้เขาว่ามีความรู้สึกดีไปให้เขาเลยอ่ะเนาะมันเป็นการทำอะไรแอบ แอบแอบหลบๆซ่อนๆชาวธาตุลม นะคะเป็นอย่างนั้นไหมคุณนะคุณแบบ เดือนธันวาคมคุณดูเหมือนแบบ ฉันเป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆหรืออะไรแบบนี้แต่จริงๆไม่นะภายในใจคุณมันใช่เป็นแบบนั้นนะคุณดูเหมือนนิ่งเงียบเฉยอย่างเงี้ยแต่จริงๆนะคุณแบบ อาจจะลึกๆนะอาจจะแอบร้ายนะ โอเคนะคะคนที่เป็นชาวสองแฟนที่เป็นธาตุลมก็ ระวังนิดหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็อย่าเครียดจนเกินไปถ้าไพ่มันออกประมาณนี้หรือว่าหมออ่านไปประมาณนี้อย่าไปทะเลาะกันจนบ้านแตกนะไม่เอานะคะลูกโอเคความรู้สึกของตัวคุณอะเดือนธันวาคมคุณเป็นไง เนี่ยคุณเริ่มต้นใครคะคุณเริ่มต้นใหม่นี่คุณมีความเสียใจทำไมคะคุณเสียใจกับคนที่อยู่ด้วยเหรอคุณเสียใจเหรอคุณที่คุณคิดว่าคุณเลือกเขาแล้วอ่ะชาวธาตุลมบอกว่า เสียใจเสียความรู้สึกเหมือนเขาแบบดูมีอีโก้ดูตั้งป้อมดู บางสิ่งบางอย่างที่คุณเสียใจเสียความรู้สึกอะนะผิดหวังเสียใจสามเศร้ารักสามเศร้าเราสามคนก็ได้หรือว่าชาวธาตุลมเป็นผู้ที่โดนกระทำก็ได้แฟนคุณอาจจะไปติดต่อแฟนเก่าคุณก็เสียใจคุณก็อยากเริ่มต้นใหม่หรือว่าชาวธาตุลมเองแหละไปติดต่อแฟนเก่าเนาะเพราะว่าแฟนคนที่อยู่คบปัจจุบันเนี่ยมันรู้สึกว่าอะไรอะ มันทำไมแบบว่าโอ้โห ใส่ตั้งดาบใส่ฉันตลอดเลยอะคือเขาเรียกว่าทัศนคติเริ่มไม่เป็นไปในทางเดียวกันแล้วนะคะเนาะคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณอยากจะติดต่อสื่อสารกับใครบางคนเนาะอ๋อเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม The Lover เนี่ยคือความรักทางเลือกชาวธาตุลมตอนนี้กำลัง เฮ้ย1 2 1 2อะไรแบบนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาเนาะมันมีทำ ไพ่มันเป็นไปในแนวทางเดียวกันเลยนะชาวธาตุลมบอกว่ามันเป็นความรักความรู้สึกคนนี้ที่เก็บไว้ในใจคนที่คุณทักไปเนาะตอนนั้นชาวธาตุลมอาจจะนะคะไปเกณฑ์ทหารไหมเป็นทหารเป็นตำรวจหรือว่าเขาคนนั้น เขาเรียกอะไรใจชาวธาตุลมแบบ คุณต้องอดทนกับความรักที่อยู่ปัจจุบันไหมหรือว่าคุณต้องอดทนกับความรักคนที่คุณคิดถึงคุณแบบ คุณพยายามเก็บเขาเรียกอะไรเดี๋ยวนะ เก็บคนนี้ไว้ในใจอ่ะเนี่ยเห็นไหมเก็บความรักกับคนเนี้ยไว้ในใจจนคุณรู้สึกเหมือนว่าฉันทนไม่ไหวแล้วฉันต้องทักเขาฉันอยากจะทักเขาฉันอยากจะรู้ว่าเขาอ่ะมีแฟนใหม่ไปยังเริ่มต้นใหม่กับใครไปหรือยังอาจจะอยากจะบอกว่าตอนที่นั้น เราไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็คุณอาจจะบอกว่าคุณเสียใจ อาจจะแบบว่ามาเริ่มต้นใหม่ไหมหรืออาจจะคุยแบบ คือแบบว่าขอโอกาสอะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งกับเขาคนนั้นเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม Knight of Pentacles นะคุณแสดงว่าคุณใจคุณแอบมองเขาอยู่ไกลๆตลอดเวลาเลยอะไม่ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณเหมือนจะไม่ได้ทักเขาไปหรอกเพราะว่าคุณเหมือนดูแบบหายเงียบจากกันไปเห็นไหม The Hermit เนี่ยกับ Knight of Pentacles เนี่ยคือ ในอดีตคุณไม่ได้ทักแล้วคุณไม่ได้คุยเป็นแฟนเก่าเป็นแฟนเก่าเป็นคนเก่าที่แบบห่างกันไปนานมากๆห่างกันไปนานอะแต่คุณน่ะแอบมองเขาอยู่ไกลๆมันมีความรู้สึกอยู่ตรงนั้นมันมีความรู้สึกที่แบบอยู่ในใจคุณแบบแอบเก็บซ่อนไว้โดยที่ คุณก็อาจจะดำเนินชีวิตไปในตัวของคุณแล้วก็แล้วแต่ไม่ว่าการเงินกับคบกับคนปัจจุบันพอมาถึงเดือนธันวาคมคุณบอกว่าเอ้ยคุณรู้สึกเหมือนว่าฉันคุยกับใครวะเนี่ยทำไมเขาเหมือนอะไรวะทำไมเขาเหมือนตั้งดาบใส่ฉันตลอดเลยอะฉันแบบรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังรู้สึกเหมือนไม่ได้ยังใจอะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างหรือคุณอาจจะนึกขึ้นได้ว่าคุณรู้สึกเสียใจกับใครบางคนที่ทำไม่ดีคุณก็เลยอาจจะอยาก ติดต่อทักไปปฏิสัมพันธ์ว่าเป็นอย่างไรบ้างอะไรแบบนี้ขอโทษขอโอกาสหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างกันแล้วกันเนาะแต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้ action อะไรประมาณเท่าไรหรอกอาจจะแบบ แอบแอบคุยเนาะอย่าวังนะระวังแฟนจับได้นะทีนี้นะสามดาบที่ตั้งอยู่ในมือนะก็คือจะฟันแบบหัวขาดกระเด็นนะชาวธาตุลม เอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูว่า ความรู้สึกนะชาวธาตุลมนะตัวคุณนะเสร็จแล้วตัวเขาคนนั้นความรู้สึกของตัวเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะ มา เขาบอกว่ายังมีความรักอยู่แต่ก็รู้สึกเสียใจอ่ะเนาะมันเหมือนเป็นการไม่เข้าใจกันนะน้ำล้มไปสามถ้วยความรักล้มไปนะคะ ก็คือ ความรู้สึกความรักที่ผ่านมาก็คบกันดีหรอกแต่ตอนนี้มันมีความเศร้าเสียใจมันเหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้คุยกันไหมหรือไม่ได้ติดต่อหรืออาจจะติดต่อสื่อสารไม่เข้าใจนะคะมีความคิดระหว่าง1 2 1 2อะไรแบบนี้คิดวนไปเวียนมาจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือว่าฉันจะคบคนใหม่ดีหรือฉันจะยังรอเขาอยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ โอเคนะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง เอาละสิสาดอารมณ์เข้าหากันเลยนะเนี่ยนะคะเนาะ นะคะตัวเขาเนาะอาจจะทะเลาะกับคุณแม้กับชาวธาตุลมก็ได้ว่า ดูต่อไปสิมีการจับได้ป่ะ โอ้ my god โอเค ชาวธาตุลมระวังแฟนจับได้นะว่าแอบไปทักคนเก่านะแล้วก็ ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์นะคะเขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์ชาวราศีธนู นะคะเขาแบบเขาเรียกยังไงอะแฟนคุณจับได้นะแฟนคุณเสียใจนะเนี่ยไพ่อาจสลับกันได้นะถ้าธาตุลมเป็นผู้โดนกระทำหรือเขาทำคุณคะเนี่ยนะคะ โอเคชาวธาตุลมทำไมแบบ energy พลังงานใครเนี่ยโอ้โหแรงมากเลยอะ โอเคทีนี้เราจะมาดูแนวโน้มในอนาคตอะ ทำไมคะมีการบล็อกกันแล้ว แฟนคุณสั่งให้บล็อก คนเก่าเหรอคนที่คุณเริ่มต้นใหม่เหรอหรือว่าคุณบล็อกแฟนคุณไป คนที่คุณขอโอกาสอีกครั้งเหรอหรือยังไงมันหนักเหนื่อยเนาะในความสัมพันธ์เนี้ยเห็นไหม จะจับปลาสองมือไม่ดีค่ะลูกนะคะ The Star บางคนนะชาวธาตุลมบางคนบอกเฮ้ยถ้าเกิดฉันเจอผู้ชายแบบนี้หมอที่เล่ามาทั้งหมดอะธาตุลมเป็นผู้โดนกระทำนะหมอโอเคคุณบอกว่า คุณกำลังแบบเดินออกมาแล้วไอ้ความสัมพันธ์ที่มันหนักเหนื่อยดูสิฉันบล็อกและฉันบล็อกแฟนฉันและฉันบล็อกแบบมันทำให้หนูเสียใจมันแอบคบคนเก่าจริงค่ะหมอแล้วหนูก็แบบออกมาแบบหนูหนักเหนื่อยอ่ะนะคะแบบว่าทั้งเงินทั้งทองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทุ่มเทให้เขาไปอ่ะเราเสียใจ หนูก็แบบ ออกมาอยู่แบบเงียบๆเหงาๆคนเดียวแบบ hermit ก็ได้นะคะหรือว่า The Star ก็คือมันเป็นการเยียวยาจิตใจอ่ะมันทำแบบนี้แล้วทำแบบนี้อีกอ่ะหนูก็ทนไม่ไหวแล้วนะถ้าชาวธาตุลมที่เป็นคุณผู้หญิงบางคนก็อาจจะเจอสถานการณ์ประมาณนี้นะคะบางคนชาวธาตุลมก็อาจไปทำเขาก็ได้นะคะเนาะ โอเคขอให้คำแนะนำเนาะ ขอให้คำแนะนำนิดนึง ขอให้คำแนะนำนะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะอย่าเพิ่งยึดติดนะว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าชาวส่องมาดูว่าเฮ้ย ตายแล้วชาวธาตุน้ำมาดูชาวธาตุลมพอดีแฟนเป็นชาวธาตุลมอุ้ยตายแล้วหมอจริงป้าหนูไม่ได้มีคนอื่นแปลว่ามันต้องมีแอบไปคุยกับคนเก่าแน่เลยทะเลาะกันอีกอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอากันดูดวงนี้ไปตัดสินในชีวิตความรักของคุณนะมันไม่ดีนะให้มาดูดวงส่วนตัวก่อนมันจะชัดเจนโอเคไพ่แนะนำว่าอะไรคะ เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าอยากให้ความรักดีงามเนี่ยโอ้เป็นพรหมลิขิตเว้ยเอาละ Wheel of Fortune มา2อันแล้ว เอาละค่ะใครบางคนนะ เอาละเอาละ มีการรอคอยมีการทุ่มเถียงมีการแบบขีดเส้นแดนคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลอาจจะติดต่อสื่อสารมา โอ้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมี3คนนะ ระวังให้ดี3ไม้เท้ามาอีกครับ นะคะคนใดคนหนึ่งเนาะจะต้องมีคนของตัวเองอยู่แล้วมันมี3 3 3เนาะ ใครบางคนนะคะระวังเนาะถ้ามีคนของตัวเองแล้วชาวธาตุลมก็อย่าไปแอบ ไปมีใจกับใครคนอื่นนะหรือจะอาจจะแบบว่าหัวใจสะออนเล่นๆเนาะนะคะเขาบอกว่าระวังนะระวังนะคะเนาะถ้าเกิดว่าคนของตัวเองจับได้เนี่ยคือบ้านแตกนะหมอบอกเลยนะคะแล้วก็ Wheel of Fortune เนี่ยคือมันเหมือนแบบกงล้อแห่งโชคชะตาพรหมลิขิตทำให้คุณกับเขาอาจจะได้เจอคนที่แตกต่างบางสิ่งบางอย่าง แตกต่างนะคะบางสิ่งบางอย่างเนาะบางคนก็อาจจะเขาเรียกอะไรอะเจอคน ถ้าคนโสดอาจจะเจอคนใหม่ที่เคยมีความสัมพันธ์ เป็นม่ายอะไรแบบนี้ได้นะเป็นม่ายหรือว่าดูดีๆด้วยว่าเขาคุยกับเราเนี่ยเขาจับมือกับคนอื่นอยู่หรือเปล่านะคะต้องระวังแล้วก็ในคนโสดถ้าเกิดมีคนเข้ามาใหม่เช็คดีๆเลยนะว่าเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วก็แอบมาคุยกับเราเพื่ออาจจะแบบเงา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 แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะหายเงียบหายเข้ากลีบเมฆไปนะคะเนาะ นะคะยังไงก็ท้ายที่สุดเนาะหมอเป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมเนาะในเดือนธันวาคมในพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามแล้วกันนะคะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนเนาะ JP16 Tarot Channel แล้วก็นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวเลขมงคลหรืออะไรอย่างนี้ก็ขอคนที่พร้อมละแอดไลน์นะคะ เรานะคะเชื่อมั่นและศรัทธาในจักรวาลเปิดทางให้เราแล้วเนาะเพียงคุณเชื่อมั่นและศรัทธาเราสามารถรวยสวนกระแสโควิดได้ คนที่ได้ เลขมงคลไปเนี่ยนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะแฟนต่างชาติอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราก็จะได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างถ้าเขาไม่จริงใจถ้าเขาเป็นสแกมเมอร์หรืออะไรอย่างนี้นะก็มาเช็คดูดวงส่วนตัวได้นะคะหรือใครที่รอแฟนเก่าติดต่อกลับมาพูดคุยหรือว่าจะอโหสิกรรมให้กันก็เขาอาจจะทักมาติดต่อกลับมานะคะเพราะมันเป็นพลังงานที่นะคะเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารไม่ใช่เบอร์โทรไม่ใช่ซิมนะคะบอกอีกครั้งหนึ่งนะอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนแอดไลน์มานะคะ คลิปนี้หมอไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับหมอแจน JP16 Tarot Channel สวัสดีค่ะ